สวัสดีครับครูกบติววิทย์ฟิตวันละข้อครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟิตกันเลยครับ
ข้อสอบ O-NET วิทยาศาสตร์ชั้นม.3 ปี 2560 สิ่งมีชีวิตที่อาศัยในบริเวณหนึ่งมีความสัมพันธ์กันดังแผนภาพ ปัจจัยใดที่อาจทำให้ประชากรกบในสายใยอาหารนี้เพิ่มขึ้นครับ จากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสายใยอาหารและห่วงโซ่อาหารมาแล้วนะครับ ซึ่งห่วงโซ่อาหารนะครับ ห่วงโซ่อาหารคือการกินต่อกันเป็นทอดๆ ส่วนสายใยอาหารนะครับ สายใยอาหารเกิดจากห่วงโซ่อาหารตั้งแต่2ห่วงโซ่อาหารขึ้นไปมารวมกันครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราลองมาวิเคราะห์โจทย์กันครับ ปัจจัยใดที่อาจทำให้ประชากรกบในสายใยอาหารนี้เพิ่มขึ้น ข้อ 1 อัตราการเกิดของผักบุ้งและหนอนลดลง จากแผนภาพสายใยอาหารนะครับ ผักบุ้งเป็นผู้ผลิต ซึ่งหนอนนะครับจะกินผักบุ้งเป็นอาหาร ถ้าผักบุ้งซึ่งเป็นอาหารของหนอนมีจำนวนลดลงจำนวนของหนอนก็จะลดลงตามไปด้วยครับ ถ้าหนอนมีจำนวนลดลงจำนวนของกบก็จะลดลงตามไปด้วยครับ เพราะกบจะกินหนอนเป็นอาหารครับ ดังนั้นข้อที่ 1 ผิดครับ ข้อ 2 อัตราการอพยพออกของนกเหยี่ยว และอัตราการเกิดของแมวสูงขึ้น จากข้อความในข้อ 2 นะครับ อัตราการเกิดของแมวสูงขึ้น ซึ่งถ้ามีแมวเพิ่มมากขึ้น จะทำให้กบลดจำนวนลงครับ เพราะแมวจะกินกบเป็นอาหารครับ ดังนั้นข้อ 2 ก็ผิดครับ ข้อ 3 อัตราการเกิดของข้าวลดลง และอัตราการอพยพออกของตั๊กแตนสูงขึ้น จากแผนภาพสายใยอาหารนะครับ ถ้าอัตราการเกิดของข้าวลดลง จะส่งผลต่อจำนวนของตั๊กแตนครับ ถ้าจำนวนต้นข้าวลดลงจำนวนตั๊กแตนก็จะลดลงตามไปด้วยครับ และการอพยพออกของตั๊กแตนก็จะส่งผลต่อประชากรของกบด้วยครับ เพราะกบจะกินตั๊กแตนเป็นอาหาร ถ้าจำนวนตั๊กแตนลดลงจำนวนกบก็จะลดลงตามไปด้วยครับ ดังนั้นข้อ 3 ก็ผิดครับ ข้อ 4 อัตราการตายของผักบุ้งลดลง และอัตราการอพยพเข้าของนกอินทรีสูงขึ้น จากแผนภาพนะครับ ถ้าอัตราการตายของผักบุ้งลดลงจำนวนผักบุ้งก็จะมากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งถ้าจำนวนผักบุ้งมากขึ้นจำนวนหนอนก็จะมากขึ้นตามไปด้วยครับ เพราะหนอนกินผักบุ้งเป็นอาหาร ถ้าหนอนมีจำนวนมากขึ้นจำนวนกบก็จะมากขึ้นตามไปด้วยครับ เพราะกบกินหนอนเป็นอาหารนั่นเองครับ และถ้าการอพยพเข้าของนกอินทรีสูงขึ้น จะส่งผลต่อประชากรของแมวครับ เพราะนกอินทรีกินแมวเป็นอาหารครับ ดังนั้นแมวก็จะลดจำนวนลง ถ้าแมวลดจำนวนลงจำนวนกบจะเพิ่มขึ้นครับ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้นะครับ ถามว่าปัจจัยใดที่อาจทำให้ประชากรของกบในสายใยอาหารนี้เพิ่มขึ้น ข้อนี้ตอบข้อ 4 ครับ อัตราการตายของผักบุ้งลดลง และอัตราการอพยพเข้าของนกอินทรีสูงขึ้นนั่นเองครับ
ครูกบติววิทย์วิทย์ฟิต